วัสดีที่ให้เราคอยนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ใน map A Dusty Trip แล้วครับ เย้ อ่า ผมก็จะมาเล่น Classic Event นะครับ ดูซิว่าผมจะรอดไปได้หรือไม่ จริงๆแล้วผมก็แอบไปเล่นมาอยู่แล้วแหละ <laughs> แต่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ มา อุ๊ย เดี๋ยว ผมขอ นี่ผมเออไปเล่นนอกรอบมา ผมมีอาวุธขนาดนี้เลยครับ นี่ เป็นไง ฮ่า เอ๊ะ นี่เป็นไงครับ อันนี้ผมก็จะเอา เอ่อ เอาอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ไปนะครับ เอ๊ะ เอาระเบิด สักก้อนหนึ่งแล้วกันนะ หรือว่าไม่เอาดี ไม่เอาดีกว่า เอาปืนกลเหมือนเดิมนะครับ ปืนกลสองกระบอกกับ ปืน เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ ปืนลูกซองอีกหนึ่งกระบอกครับ เอ เค หนึ่งอัน กับลูกซองอีกหนึ่งอัน เท่ากับสุดยอด เดี๋ยวอันนี้มันบั๊กเข้าไม่ได้ครับ ใช่ไหมเข้าเลย อุ๊ย เดี๋ยว มาเติม มาเติม มาเติมอะไร ไม่เอาหรอก เดี๋ยว ข้างบน เกม ล็อบบี้ นะครับ เอ่อ ให้ภาษาอังกฤษหน่อย <laughs> โอ้ย เอ้ย ค้าง เดี๋ยว อ่ะ เข้าเกมมาครับ เก็บทิกแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มันเก็บไม่ได้แล้วนี่ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะไม่ได้ ไม่ได้ทิกเลยนะครับ อืม อ่ะ มาประกอบล้อกัน จึก ย่า ย่า แล้วก็ ตูม เรียบร้อย เติมแก๊สหนึ่งถัง เรียบร้อย เดี๋ยว แบบ เติมแก๊สหนึ่งถังเรียบร้อย เติมแก๊สสองถัง อีกหนึ่งถัง อ่า เติมแก๊สเสร็จแล้ว สร้างรถเสร็จแล้ว งั้นก็ไปกันต่อ ไปกันต่ออะไรยังไม่ได้เริ่มเลย ไปกันต่ออะไรยังไม่ได้เริ่มเลย นี่ครับ มาแล้ว ไปกันต่อ อ่า อุ๊ย ข้างหน้านั่นบ้านใช่ไหมครับน่ะ อืม อ๋อ บ้านเกลือครับ บ้านนั้นไม่ค่อยมีของใช่ปะ ใช่ไหม ไม่ค่อยมีของใช่ปะ ผมลืม ใช่ ไม่มีของเลยครับ อืม ไม่มีของเลย อุ๊ย ข้างหน้ามีของเยอะครับ สถานีเนี่ย ไปพักร้อนกัน ล้อเล่น <laughs> มันเหมือนที่พักร้อนเนาะ แต่ดูใกล้ๆแล้ว อุ้ย ลืม ลืม stop engine อ้า เบรกไม่ทันเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรเลย อ่า เยี่ยมอยู่ เยี่ยมอยู่ ชักอาวุธแป๊บ เอ่อ เอาลูกซองนะครับ ลูกซองมัน เอ่อ วันช็อต นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะ ซอมบี้มาให้ลองหน่อยสิ อุ้ย เอาเอาเอาของหาย อย่าแล้ว อ้า โดนกัดแน่ ขอโทษ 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 <laughs> ขอโทษ อี ไม่ขอโทษดีๆใช่ไหม เรียบร้อยครับ ซอมบี้ลงไปกองกับผืน เรียบร้อยครับ โดเรียบร้อย เอาอันนี้มาติดหน้ารถ แล้วก็ไปกันต่อครับ ขึ้นรถเลย แทน เอ่อ เพื่อถ่ายโทษที่เมื่อวานผม เอ่อ ทำคลิปสั้นเกินไปนะครับ แค่เจ็ดนาทีเองอะ คลิปเนี้ยยาวๆเลย ยี่สิบนาทีครับ อ่า เพราะว่ามัน มันต้องยาวงั้นแน่ๆ เท่าที่ผมคำนวณดูครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันสั้นเกิน เหมือนข่าวก่อน เอ่อ ผมว่าจะตัดไป สองพัน เมตร แต่ก็ไม่เอาดีกว่าครับ เดี๋ยว เอ่อ ดูแบบ ดูสั้นอีก อ่า อันนั้นไม่ต้องแวะก็ได้นะครับ เรามีทรัพยากรพอละ พร้อมกับพาย แม็กซิมัมข้างหน้า แม็กซิมัมก็หมายถึงแบบ กิน สำหรับเกมนี้ก็คือกินแล้วแบบ กินแล้วคือคำเดียวหมดเลยอะ คำเดียวคืออิ่มเลยครับ เออ ใช่ คำโตๆ แวะหน่อยนะครับ บ้านนี้น่าจะมีของเยอะอยู่ พร้อมกับแก๊ส เว้ย อ๋อ อ่านี่ครับ เออ เอาปืนลูกซองออกมา อุ้ย เอ้ย อะไร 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 หืม อะไร โอ้ ซอมบี้ เออ ยิงซ้ำ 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 ล้อเล่นครับ ไม่ยิงละ ไม่ยิงละ ชึบ เออ พอ พอ มา เออ เดี๋ยวจะขนของขึ้นรถแล้วก็ไปกันต่อเลยครับ นี่ครับ อ่า ผมก็มาถึง สองพัน เมตรแล้วนะ อ่า มาแล้วครับ ก็คืออัปเดตใหม่เนี่ยมันจะเรียกเออตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ให้เรามาจัดการมันนะ เป็นตัวกลมๆอ่ะ ยู เอฟ โอ อ่ะ เออ You will not get in my way ก็คือ เราไม่สามารถ เออนายจะไม่สามารถออกจาก เออที่นี่ได้หรือเปล่า <laughs> เออเรียบร้อยว้าโดนระเบิดอ่ะโอ้โห จมดินเลยโอ้ โอ้ยโอ้โหสองหนึ่งเหรอ โอ้ยโอ้โห อ่า อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ โอ้ อ่ะเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับ ล่วง เก็บของแป๊บ มา ไปกันต่อครับมุ่งหน้าสู่ สี่พัน เมตร สี่พัน เมตรก็จะมีสะพานนะครับ อ่า ไปกันซะ ผมนี่คือแบบเออชำนาญตรงสะพานมากเลยนะครับ อืม คือแบบ จะขับได้แบบ เออคล่องแคล่วมากครับจะออกจาก สะพานได้เร็วมาก ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวนี้เลยครับ เดี๋ยวแป๊บ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเผลอผมเผลอกดออกจากรถ เดี๋ยวแย่อ่ะ ไปดูตรงสะพานกันเถอะครับ นี่ครับผมมาถึงแล้วนะ ไปกันต่อ เดี๋ยวมันไหล เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มันเป็นไรเนี่ย อ่ะแล้วก็ จอดตรงนี้นะครับผมจะเก็บทิก เนี่ยทิกมันเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่เก็บแล้วก็จะได้หนึ่งทิก เป็นของกิจกรรมนี้นะผมกำลังเล่นอยู่พอดีเลย อืม ผมอัดอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยว อ๋อโอเคผมอัดอยู่ อ่า ไปกันก็ เร่งความเร็วนิดหน่อย ชิบ ไม่ต้องรีบมากนะครับ อืมแต่ว่าตรง อย่างเงี้ยต้องรีบชิบ ย่าข้ามสะพานชิบ เอ้ยอ้าว อ๋อโอเคได้อยู่นึกว่าจะล่วงเอ้ยโอ้ my god เสียวเกือบตาย ใช่เกือบตายอ่ะ โอ้ my god โอ้ โอ้ถ้าจบนี่ ถ้าตายนี่คือวิดีโอนี้จบเลยนะ โอ้ my god โอ้เกือบจบอีกแล้วฉัน โอ้ โอ้ my god ยาย อืม ตอนนี้ผมจะไม่ค่อยตัดต่อแล้วนะ จะให้เห็นแบบชัดๆเลยว่าผมต้องลำบากขนาดไหน แล้วก็ จะให้ทำทำคลิปนี้ให้ยาวๆเลย เพราะว่าคลิปก่อนเรา เราเออ แบบ ทำ ทำแบบคลิปสั้นใช่ไหมนะ มัน มันสั้นมากอะแค่เจ็ดนาทีเองมัน เออ มันไม่สมกับการรอคอยของ ของคนดูนะครับ เออ เดี๋ยว ผม stop engine แล้วก็ชนซอมบี้ไปเลย ตุ้ม เอ้ย เดี๋ยวฉันตาย อ้าย อ้ายโอ้โห มันยกรถ อ้าช่วยด้วย โอเค มา มาหลบฝั่งนี้กัน ดูดูโดนซอมบี้ฆ่า เออ เอาดาบก็พอละ ผมอยากโชว์เท่ไง ตายซะ อ้าว มันเป็น อย่า อย่าจุบอย่าโย โย เออ โยนใส่เลย อ้าว เจ็บ ชะ เรียบร้อย easy easy อ่ะ เก็บ เก็บ ถ้าใครมีอาวุธอย่าลืมเก็บนะครับ ไม่งั้นมันจะหายนะ อ่า คำเตือน คำเตือน ยะ อ้าว ลืมกระโดด กระโดดเลทไป ล้านวิ เราเล่น เราเล่น ชึบ อู้มีอันนี้ด้วยฮะ แล้วก็มีหมวกเฮ้ย อันนี้เพิ่มเยอะนี่ แต่ว่าผมจะกินเดี๋ยวนี้เลย งำ อ้าว มันกระเด็นไปตรงนั้นได้ไงนั่นน่ะ ใช่ไหม เจ็ดลิตร โอเค เก็บไว้ ยังไม่ต้องเติมหรอก เรามีแก๊สเหลือเฟือมาก โอเค ไปเอาอีกถังหนึ่งมาเติมดีกว่า <laughs> เออ เชบ เอามา ไม่ใช่หยิบหมวก อ่า โอเค ไปกันต่อผมมาเป็นกี่นาทีแล้ว สิบเอ็ดนาที โอเค เดี๋ยว ติดไม่โดนนะ ล่วงนึกว่าจะนั่ง แล้วเดี๋ยวมันบัก ยิบชึบ อืม ข้างบนมีอะไรไหมเนี่ย โอ้ มีแก๊สหนึ่งหนึ่งถัง โอ้ my god เรารวยมากเลยในอัปเดตเนี่ยครับ สายฟรีได้เกิด อัปเดตเนี่ย อ่า สายฟรีได้เกิดเลยครับ ดูดิ ดูแก๊สผมได้ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมเติมนิดหน่อยก่อน อืม จุ่มน้ำจิ้มนะครับ จุ่มน้ำจิ้ม อืม เติม แค่หมดถังนี้พอ มันไม่เต็มถังสักที เบอร์เบอร์เอาเนี่ยได้ เดี๋ยว เดี๋ยว ปิดฝา ชิบชิบชิบอ้าวลืมกระโดดอีกแล้วมันกระโดดไม่ทันนะ ชิบเออโอเค เอ้ยเอ้ย น้ำกับออยเนี่ยไม่ต้องเติมก็ได้นะครับเพราะว่า เออมันแทบไม่ลดเลยครับ เราไม่ต้องดูแลมันก็ได้ ออยกับเอ่อ oil กับ water เดี๋ยวผมให้ดูนะครับมันลดน้อยจริง นะครับดูดิ มาถึง สี่พัน เมตรลดไป เนี่ยแค่นี้เอง water ลดไปสอง แล้วก็เอ่อ oil ลดไปสามเองอะ กินอย่างน้อยเลย ไม่ต้องดูแลก็ได้ครับ เชฟ เออ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันคือเสียงเครื่องของ ไอ้รถคันนี้อ่ะ อืมเอ้ยผมเหยียบอะไรอ่ะอ๋อ ผมเหยียบแก๊สแน่เลยอีไฟเร็วโอเค อย่า โอ้ยเดี๋ยวชนหิน ถึงชนหินล้มก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามัน ต้องพลิกตัวได้คอยดูนะ โอเคมันไม่เห็นล้มเลยอะ มันสามารถพลิกตัวได้ครับ เคยเห็นเออ เคยเห็นใน Brookhaven ป้าที่มันแบบ ลอยแล้วก็เออลงมาอย่างนั้นอะที่มัน พลิกตัวได้อะ เออมันจะพลิกตัวหน้าตาเหมือนอย่างนั้นเลยครับ เออแต่ผมขอตัดต่อหน่อย ผม ขอตัดไปตอน นั้นเลยนะ แปดพัน เมตร เอ้ย หกพัน เมตรใช่ นะครับอ่าข้างบนมันบอกว่า destroy the pirate ten left นะครับ ก็คือเอ่อ ฆ่าพวก พวกเอ่อ pirate สิบตัว อืม มา นี่ครับชูดาบเลย เออดาบเราจะมาสู้ปืนฮึดาบเราจะมาสู้ปืนฮึ มันมีอีกนะครับ มันอยู่ไหน ข้างล่างมีปะมีด้วย แต่ผมฆ่ากัปตันมันก่อน มันไม่ลงมาอ้าวอยู่นิ่งๆนี่ก็เสร็จโจเลยสิครับ อ่าอุ้ยมันไม่อยู่นิ่งๆนะโอเค ชิบชิบชิบอ้าเพิ่งโดนหนึ่งนัดเอง ย่าโอเคตัวแตก โอ้ my god เสียวนะเมื่อกี้มัน เกือบเข้าใกล้แล้วอะ เฮ้ยลงไปข้างล่างยิงยี โอเค เรียบร้อยครับมีอีกไหม ไม่มีแล้ว โอเค ฝั่งนี้ก็ไม่มีข้างบนแล้วใช่ปะ ไม่มีละ ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค ไม่มีละ เดี๋ยวผม เก็บอาวุธแบบ อ่ะ แล้วผมก็จะเอา ก็จะขโมยแก๊สของมันมาเติมนะครับ เนี่ย มันไม่ใช่เองอะ เอ้ย มันไม่ใช้เองอะ เออ อ่ะ ไปกันเถอะ เอาอันนี้มาก่อนครับ เอามาเติม ฟิว เสียวจัง อืม แล้วก็เอาไปเก็บข้างบนครับ นี่ เอ้ย ชึบ ชึบ ของเพียบเลย เก็บ เรียบร้อย มีแก๊สอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเติม อันนี้ครับ ไปกันต่อเลย คราวนี้ผมจะใช้ระเบิดในการ ในการ เอ่อ ฆ่าอีกเรือหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ามันจะโดนหรือเปล่า แต่ก็ทำไปก่อน <laughs> ทำความเร็วให้มันคงที่นะครับ อืม โอเค ไม่ตกทะเล ดีเหมือนกัน วิ มันอยู่นั่นเลย มันจะบุกมาหาเราไหม ถ้าเราอยู่ใกล้ๆ โอเค มันยังไม่มา เราก็ใช้ระเบิดจุด ผมยังไม่ทันจุดเลยมันตกทะเลไปแล้ว โอเค เยี่ยม เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลย กดแล้วนะ ใช้ปืน เอ่อ ลูกซองเลยดีกว่าครับ อีกดแล้วนะ กดแล้วนะ อุ๊ย มีลูกซองหนึ่งอัน เออ อ้า อ้า ไม่ อ้า คลิปจบแล้ว